อานนท์แก้วพฤกษ์ครับ ครับเกมเริ่มครับ ออกมาทางด้านซ้ายครับชโนไทยคงเหม็งชโนไทยลากจี้เข้ามาแล้วให้ต่อไป ได้ตบเข้ามาลูกนี้ก็ไม่ผ่านแรกลงมาแล้วตามมาเล่นแล้วโดนบีบมาแล้วเป็นธนากรได้มาหักมาในกรอบเขตโทษแล้วชโนไทยยิงติดเซฟโอ้โหไม่ได้ครับ ดูครับจากจังหวะผิดพลาดของภัทรพลมิสาครับโดนธนากรกวีกมลชาติครับ แย่งไปแล้วหักเข้ามาแล้วนี่ครับดีดด้วยขวาครับยังไปติดหัวเข่าครับของทางด้าน เอาด้วยครับผู้ชิดแล้วให้มาแทงลูกนี้ของ บุรีรัมย์ขึ้นมาชโนไทยคงเหม็งชโนไทยให้มาแล้ว ณัฐกรยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ณัฐกรรัตนสุวรรณครับทำประตูขึ้นนำให้กับบุรีรัมย์แล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะให้มาของชโนไทยคงเหม็งครับแล้ววิ่งสอดมาได้จังหวะดีพอดีเลยครับ ดูครับให้มาครับชโนไทยแล้ว ธนาเป็นณัฐกรรัตนสุวรรณครับยิงเสยเพดานเข้าไปเลยครับ คนเล่นลูกนี้ ธนกิจ วางยาวเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว รับมาอ้าวแล้วหลุดมือครับสุริยามหาศาล โอ้โหแล้ว เป็นจิรพลแซ่ลิ้วครับทำประตูให้กับทางด้านของบุรีรัมย์ครับ ดูภาพช้าครับ เปิดเข้ามาของธนกิจชนเมืองปากครับแล้ว ตอนแรกจับลงมาแล้วมันหลุดมือครับ ดูกันมุมใกล้ๆอีกทีนึงครับ ยกมาเนี่ยสุริยามหาศาลครับจับแล้วโอ้โหไม่มีใครกระแทกแล้วมันหลุดมือเองครับแล้วตรงนั้นโอ้โหผู้เล่นบุรีรัมย์สามคนครับ โอ้ไม่เหลือ ชูมือสัญญาณเพื่อนครับ เปิดเข้ามาลูกนี้แล้วจับบอลในกรอบพลิกแล้วได้ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ดูจังหวะเปิดเข้าไปครับ แล้ว บอล เปิดเข้ามานี่ครับ จิรพงศ์ครับแล้ว เป็นทางด้านดุษฎีครับตวัดกลับมาให้แล้วโชติกะอยู่ตรงนั้นครับโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้ววิสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในช่วงครึ่งเวลาแรก เป็นทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ออกนำ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ภาพจับมาที่ ชโนไทยคงเหม่งครับคนแอสซิสต์ประตูแรกครับ ธนกิจยกมือให้สัญญาณเพื่อนแล้วเปิดเข้าไปลูกนี้ปั่นโอ้โหยังทุบออกมาได้ครับสุริยะมหาศาล ดูลูกฟรีคิกก่อนหน้านี้ครับ เปิดเข้ามาเนี่ยโอ้โหกะฮุกเข้าประตูไปเลยแล้วครับ มูนีนโยโซครับดูครับ ฟรีคิกลูกนี้ยิงมาแล้วเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ ประตูของทางด้านคงนัดท้วมทองดีครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับ ดูครับ หญิงลูกนี้ครับ หมดจดเลยครับ ดูกันอีกมุมครับคงนัดครับวิ่งเข้ามามั่นใจแล้วแล้ว ปั่นด้วยขวาลูกนี้โค้งหนีมือประพจน์จงเจริญครับ ฟรีคิกโดยอนันต์ชัยเทพสุดีครับ เปิดเข้ามาอนันต์ชัยลูกนี้ออกมาโค้งแล้วได้ประตูที่สองครับ โอ้แล้วเป็นภัทรพลมิสาครับ ดูครับภาพช้าจังหวะนี้ครับเปิดเข้ามาของอนันต์ชัยครับ แล้วโอ้โหภัทรพลมิสาครับตรงนั้นครับ ดูอีกมุมนึงครับเปิดเข้ามาเนี่ยครับ แล้วภัทรพลโอ้โหมงเสยเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อสามครับ มาทางขวาครับ วูนินยูโซแล้วให้กับมาอนันต์ชัยได้ปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ได้ ดูครับอนันต์ชัยครับบรรจงปั่นแล้วครับแล้ว เข้าไม่ถึงครับ โอ้แล้ว สเต็ปเกมเร็วขึ้นครับ speed เกมของ แล้วยิงอีกโอ้ตีเสมอครับโอ้โห ชัยวัฒน์ปากกาเวครับ ทำประตูตีเสมอครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับภาพช้าครับ โอ้ดูแล้วยิง เข้าข้อดีเหลือเกินครับ อีกมุมหนึ่งครับ โอ้ ไม่มีใครเข้ามาประกบเขาแล้วเห็นเหลี่ยมยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห มาอีกทีหนึ่งแล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ ใช้สิทธิ์พ่อพูดแล้วหนีไปได้ลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวล์ให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับแล้ว ดีดมาทางด้านขวาไม่ล้ำหน้าหลุดเดียวลูกนี้แล้วยิงโอ้โห ดูครับหลุดเดี่ยวขึ้นมาแล้วครับ ดุษฎีบุรณจุฑานนท์แล้วยิงโอ้โหเหินข้ามคานออกไปเอาแล้วจิ้มมาแล้วบุรีรัมย์ได้สวนมาหลุดมาจังหวะนี้ไม่มีธงแล้วยิง เรียบร้อยครับ โอ้โหเอาจนได้แล้วครับ โอ้โหครับให้มา ลูกนี้หลุดโล่งๆเลยครับ ดูครับหมายเลขสิบเอ็ดของบุรีรัมย์ครับ โอ้โหยิงลอดแขนของทางด้านสุริยามหาศาลครับ โอ้แล้วถอดเสื้อดีใจเลยครับ ต่อมาที่ชัยสิทธิ์ชัยสิทธิ์ตบกลับเข้าไปแล้วยังไงลูกนี้ผิวหนีมาแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ ดีดเข้าไปตรงกลาง ได้เล่นครับทางด้านของธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ทางซ้าย โอ้โหหลุดมาครับทางด้านของธนกิจชนเมืองปากธนกิจผิวธนกิจผิวหนีมาสองคนแล้วยิงลูกนี้ก็ฝังเลยครับห้าประตูต่อสามครับ ธนกิจชนเมืองปากครับแล้วดูครับ นี่ครับ ดูครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วเยือกเย็นจริงๆครับธนกิจชนเมืองปากครับ เอาจนแบบโอ้โหหลุดหมดเลยครับพัฒนพลวิสาครับก็โดนหมดครับ ยิงผ่านสุริยามหาศาลไปครับ โอ้โหนิ่งสกอร์ครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหเล่นกัน จนหมดแรงจริงๆแล้วครับ อีกคนนึงครับโอ้โหก็ยิงประตูสวยเลยครับชัยวัฒน์ปากกาเวครับ สิบเอ็ดของบุรีรัมย์ครับยิงประตูนำอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่ประตูต่อสามครับ จบเกมครับ บุรีรัมย์ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ ไปพบกับทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ครับ โอ้โห